ทำอะไรนะ อ๋อยื่นหนังสือครับอ๋อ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 ครับ
ครับผมก็ขอเวลานิดหนึ่ง
ครับครับครับ ครับครับครับมีเวลาอยู่ ยี่สิบนาที อ๋อไม่ไม่ไม่ได้แล้วเพราะว่าผมนัดทางมนุษยศาสตร์ไว้ ได้ได้ได้นะเดี๋ยว เพราะบังเอิญว่าผม เออ
ผมขอเวลาสักห้านาทีเพื่อนักศึกษาได้ไหมครับ
ครับให้เวลาห้านาทีห้านาทีแต่ถ้ายี่สิบนาทีไม่ได้เพราะว่าผมนัด
ห้านาที ครับขอแค่ห้านาทีเพื่อนักศึกษาอาจารย์อาจารย์
ได้ อ่าได้ได้ ได้ได้ได้เชิญเชิญเชิญ
เครือข่ายนักศึกษา แถลงการฉบับที่หนึ่ง
อ่าฮะ
เรื่องข้อเรียกร้องเพื่อความเป็นธรรมเมื่อมหาลัยออกนอก เป็น
ครับ
เป็นมหาลัยกับของรัฐ
ครับ
การไปร่วมมหาลัยเป็นเอากับของรัฐหรือเรียกง่ายๆว่ามอนอกระบบนั้น เป็นนวัตกรรมใหม่ที่
ไม่ไม่ควรใช้คำว่ามอในนอกระบบ
ครับผมเป็นมหาลัยที่เป็นนวัตกรรมที่น่าสนใจ เมื่อผู้ที่ต้องการให้มหาลัยออกนอกระบบ ผลิตชุดความคิดที่ว่าถ้ามหาลัยออกนอกระบบแล้วจะมีคุณภาพที่ดีกว่าอยู่ในระบบการควบคุมของรัฐ ทั้งในด้านความคล่องตัวในการบริหารจัดการและคุณภาพการศึกษาอาจลดภาระค่าใช้จ่ายของรัฐบาลและมหาลัยสามารถ เปิดหลักสูตรที่เพื่อตอบสนองความต้องการตลาดแรงงานได้
เดี๋ยว เอ่อไม่ไม่ลดค่าใช้จ่ายของรัฐ
ครับผม
ไม่ลดค่าใช้จ่ายของรัฐ
ครับ
เราเราต้องแก้คำแถลงการ
ครับผม
เพื่อให้เพราะรัฐยังสนับสนุนและสนับสนุนมากเหมือนมากกว่าเดิมด้วยซ้ำไป
อ่าครับผม ได้ครับอ่าสิ่งเหล่านี้ เป็นค่ะอ่านะเอ่อจาก เอาปัญหาที่เราปัญหาที่เราเจอนะครับผมก็คือหนึ่งก็คือปัญหาความไม่เท่าเทียมกันเมื่อมหาลัย เอ่อ เมื่อระบบการศึกษาถูกกำหนดด้วยเงินแล้วความไม่เท่าเทียมกันด้านการศึกษาก็จะเห็นได้อีกทั้ง เมื่อ เป็นการเปรียบเสมือนการตัดโอกาสของผู้ที่มีรายได้น้อย แม้ ว่าจะมีสมองเหมือนเหมือนกัน แต่เมื่อโอกาสทางการได้เรียนที่ดีๆก็ต่างกัน การ การที่มหาลัยออกนอกระบบจะสู่บุคลากรของชาติเข้าสู่โรงงานผลิตความรู้และสร้างเครื่องจักรที่เรียกว่าผลิตมนุษย์เข้าสู่ตลาดเพียงอย่างเดียวอีกทั้งเมื่อมหาลัยออกนอกระบบมหาลัยจะสามารถที่จะ มีอิสระในการบริหารจัดการสามารถที่จะเปิดหลักสูตรเพื่อตอบสนองความต้องการของตลาดแรงงานเพียงอย่างเดียว สิ่งที่ตามมาคือมหาลัยเริ่มตีตัวห่างจากสังคมไม่กลายเป็นที่พึ่งของประชาชนอีกต่อไป สอง ปัญหาความไม่โปร่งใสของค่าใช้จ่ายที่นักศึกษาต้องจ่ายให้กับมหาลัยเมื่อมหาลัยออกนอกระบบ และ การบริหาร โดยอยู่ในฐานะเกือบเท่ากับองค์กรเอกชน แล้วเราจะสามารถทราบถึงความไม่โปร่งใส ของการบริหารจัดการเงินที่นักศึกษาจ่าย ไปได้เลย เราไม่สามารถจะทราบได้ว่าเงินที่ได้มาจากนักศึกษานั้น ทางมหาลัยใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดมากน้อยเพียงใด ทั้งนี้เพื่อความโปร่งใสใน ด้านทั้งนี้ก็ไม่ใช่ความโปร่งใสในด้านการเงินเพียงอย่างเดียว แต่ด้านบุคลากรผู้บริหารฝ่ายบริหาร จะมีสถานะมีอำนาจตัดสินใจอย่างเด็ดขาด โดยไม่ต้องคำนึงถึงหลักการข้อบังคับใดๆทำให้เกิดความไม่โปร่งใสและตรวจสอบได้ยากดังนั้น ทางเครือข่ายนักศึกษาจึงมีข้อเรียกร้องดังต่อไปนี้เพื่อความเป็นธรรมที่จะเกิดขึ้นเมื่อมหาลัยเปลี่ยนเป็นมหาลัยในกำกับของรัฐหนึ่ง พรบที่จะเสนอต่อสภาผู้แทนราษฎรต้องผ่านการลงประชามติของประชาคมมหาลัยที่ที่ประกอบไปด้วยคณาจารย์บุคลากรและนักศึกษา สอง เปิดเผยร่างพรบให้กับประชาคมมหาลัยรู้โดยทั่วกัน สาม ให้มีตัวแทนนักศึกษาเข้าร่วมเป็นส่วนหนึ่งของสภามหาลัยไม่น้อยกว่า สิบเปอร์เซ็นต์ สี่ จะต้องมีองค์กรที่สามารถคานอำนาจกับฝ่ายบริหารได้เช่นสหภาพแรงงานหรือ เช่นสหภาพบุคลากรหรือองค์กรนักศึกษา ห้า อธิการบดี รองอธิการบดีแต่ละวิทยาเขตคณบดี จะต้องมาจากการเลือกตั้งของมวลสมาชิกทั้งหมดซึ่งรวมถึงนักศึกษาด้วย ทั้งนี้ การมาของอธิการบดีครั้งนี้ทางนักศึกษาไม่ได้ถือว่าเป็นการมาทำประชาพิจารณ์ ซึ่งนักศึกษาถือว่าการมาครั้งนี้เป็นการพบปะตามวาระ ในส่วนการทำประชาพิจารณ์นั้น ต้องจะต้องกำหนดเป็นวาระที่ชัดเจนอีกครั้งหนึ่งเครือข่ายนักศึกษามอปัตตานี